สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ รวมไปถึงสวัสดีปีใหม่ 2024 ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง 3 สิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในปี 2024 นะครับ หลังจากที่ปีที่ผ่านมา 2023 นี่ผมว่าโอ้แฟนเชลซีนี่กระอักเลือดพอสมควรกับผลงานของทีม การบริหารแล้วก็โดยภาพรวมนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนประเมินปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ล้มเหลวของทางเชลซีนะครับ โดยเฉพาะผลงานที่เกมในบ้านเนี่ยก็แทบจะไม่ชนะเลย ขณะที่เรื่องของการบริหารนำโดยเสี่ยท็อดโบลี่แล้วก็เคลียร์เลคแคปิตอลเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจแฟนบอลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 3 สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในปี 2024 นะฮะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างก็ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงนะฮะในส่วนของ 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะฮะขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดก็คือบ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันแน่นอนในปีหน้าลุ้นไปเตะฟุตบอลถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์รอให้ดีเลยกดไลค์เพจเอาไว้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่อยากจะไปมีประสบการณ์ดูฟุตบอล Premier League อังกฤษนะครับโดยเฉพาะเชลซีที่เดอะบริดจ์นะฮะเรามี 2 เกมให้คุณได้ดูในช่วงเดือนเมษายนราคาพิเศษครับก็จะเป็นเกมเชลซีเจอกับแมนยูและแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลแฟนเชลซีนี่แนะนำเลยฮะให้ไปดูเกมแดงเดือดจะได้อรรถรสมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น 2 เกมที่น่าสนใจฮะใครอยากจะไปร่วมทริปกับเรานะครับนำโดยพี่ฟลุกพี่ชัยแล้วก็ผมเองนะฮะก็สามารถโทรสอบถามได้ครับที่ 065 158 5165 นะครับอ่ะ ทั้ง 3 เรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะที่แฟนบอลเชลซีเนี่ยอยากจะให้เกิดขึ้นอาจจะผมว่ามันคงไม่หนีจากผมเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีฉีกมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยฮะเรื่องแรกที่ผมอยากเห็นเลยแล้วก็ผมพูดในไลฟ์มาโดยตลอดนะฮะนั่นก็คือการที่เชลซีจะต้องมีกองหน้าตัวเป้าสักทีนะครับตลาดซื้อขายเปิดแล้วนะฮะในวันที่ผมอัดคลิปนี่ก็คือวันที่2นะครับเพราะฉะนั้นมีเวลาอีกประมาณ1เดือนจนถึง31มกราคมปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยติโมแวร์เนอร์คายฮาเวสจนลามมาถึงนิโคลัสแจ็กสันนะครับมาเป็นอาร์มันโดโบรยาถึงแม้จะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูขึ้นมาบ้างแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พอเห็นได้ว่าเอ็นคุนคูเนี่ยเหมาะกับการเล่นเป็นตัว support เป็น second striker เป็น forward แล้วก็อย่างที่โปเชติโน่บอกครับว่าตำแหน่งที่ทางเอ็นคุนคูถนัดที่สุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นหมายเลข10นะครับหมายเลข9เนี่ยก็พอเล่นได้แต่ผมก็เชื่อว่าตอนที่เขาเล่นไลป์ซิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นหน้าตัวเป้านะฮะหน้าตัวเป้าจะเป็นยูซุฟโพเซนซะมากกว่าเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยผมก็มองว่าเชลซีเนี่ยจะไปพึ่งพาเอ็นคุนคูที่จะเล่นตัวบนเนี่ยคงไม่ได้ 100% แน่สำหรับแทบจะครึ่งซีซั่นที่เหลือผมนึกมองไว้ว่าเชลซีต้องเอากองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งแน่นอนฮะเป้าหมายหลักก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนครับข่าวล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาก็คือแมตต์ลอก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยสนใจโอซิมเฮนเป็นเป้าหมายแรกที่โปเชติโน่ต้องการจะดึงตัวมาเสริมทัพ ขณะเดียวกันข่าวก็บอกว่าทางเชลซีเนี่ยอาจจะดึงโอซิมเฮนมาเป็นการดึงตัวซื้อก่อนแล้วก็ น่าจะได้ตัวในช่วงซัมเมอร์ลักษณะคล้ายๆกับเอ็นคุนคูก็คือการซื้อล่วงหน้าถ้าซื้อในเดือนมกราคมก็จะมาในช่วงหลังจากจบฤดูกาลก็มีความเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้เต็งหนึ่งก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับถึงแม้ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วแต่สไตล์ของ นาโปลีออเรลิโอเดลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีเนี่ยเงินมาผ้าก็พร้อมหลุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าระดับ100ล้านปอนด์มีแน่ขณะที่คนอื่นๆที่มีข่าวเชื่อมโยงก็คืออีวานโทนี่ซึ่งช่วงหลังเหมือนจะเอียงไปทางฝั่งของอาร์เซนอลแล้วก็ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องการค่าตัวในระดับ100ล้านปอนด์ซึ่งมาดูแพงเกินไปนอกจากนี้ก็ยังมีวิกเตอร์เกลเคเรสครับกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเคยอยู่กับโคเวนทรีนะตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เพราะดูแล้วคลาสอาจจะไม่ค่อย ดีมากนะฮะขณะเดียวกันก็มีข่าวกับกองหน้าของกีโรนานะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คืออาเตมดอฟบิกนะฮะในตำแหน่งหน้าตัวเป้าซึ่งผมมองว่าถ้าเชลซีจะแก้ไขปัญหากองหน้าตัวเป้าจริงๆดอฟบิกไม่พอครับผมมองไปที่วิกเตอร์โอซิมเฮนนี่คือปัญหาแรกที่ ต้องแก้ไขเลยเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนเลยในปี 2024 อย่างที่ 2 ก็คือผมอยากให้สโมสรเนี่ย เปลี่ยนแปลงนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสริมทัพหรือเรื่องของนโยบายการคว้าตัวดาวรุ่งมาเสริมทีมคือที่ผ่านมาเราเห็นแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดวอชิงตันอเล็กมาตอสเมนทอสอะไรเนี่ยนะฮะรวมไปถึงตัวอื่นเนี่ย เราแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากนักเตะพวกนี้เลยนะครับนักเตะพวกนี้ติดอยู่ใน squad นะฮะกลายเป็นว่าช่วงหลัง ทางอัลฟี่กิลคริสซึ่งเป็น academy ของสโมสรกลับได้เล่นก่อนนักเตะที่เราซื้อมาคือนโยบายของท็อดโบลี่และก็เคเลแคปิตอลเนี่ยเขามองถึงว่านักเตะพวกนี้จะเป็นนักเตะในอนาคตรวมไปถึงอังเดรซานโตสเซซาเร่คาซาเดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตอนนี้เราไม่ต้องการอนาคตครับเราต้องการปัจจุบันเพราะฉะนั้นผมอยากให้สโมสรเนี่ย เปลี่ยนความคิดในการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้เนี่ยให้เป็นการเสริมทัพกองหน้า เกิน25ปีได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแน่นอนว่ามันต่ำกว่า25มันหายากอยู่แล้วขณะเดียวกันตำแหน่งอื่นๆนะกองหลังนะตอนนี้เราก็มีข่าวกับดิโอบองเด้ซึ่งเป็นกองหลังดาวรุ่งของลิสบอนโอเคเป็นกองหลังระดับท็อปแต่ก็ยังมีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะไม่ประสบความสำเร็จมาร์เกฮีอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้ๆอายุประมาณนี้ฮะ แต่ถามว่าลูกประสบการณ์ได้ไหมเนื่องจากเล่นกับคริสตัลพาเลซผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่งรวมไปถึง กองหลังเนี่ยที่เราเล็งไว้หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเล็งแบบดิโอมองเด้พวกนี้ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จ นะครับ ดูแล้วผมว่าถ้าเราจะเอาก็คือเนี่ย เกฮี ดิโอมองเด้แล้วก็ชองแคลโตดิโบ นะฮะก็สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเรื่องอายุตัดไปได้เลยการเสริมทัพอย่าไปคำนึงเรื่องนี้แต่คงไม่ถึงกับต้องซื้อนักเตะวัย32ปี33ปีผมว่าท็อดโบลี่คงไม่ขนาดนั้นนะฮะ คงจะเน้นนักเตะที่ดาวรุ่งเหมือนกันแหละอาจจะไม่ใช่18 19ที่มันใช้งานไม่ได้อาจจะเป็น23 24ที่ผ่านเวทีอย่างมาเกฮีชองแคลโตดิโบหรือ25 26ที่มันผ่านเวทีเจนเวทีมาแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ขยับเปลี่ยนความคิดนโยบายสโมสรในการเสริมทัพอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมอยากเห็นมากๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เลยณตอนนี้ นั่นก็คืออยากเห็น นักเตะเล่นกันเป็นทีมมากขึ้น นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่มันอาจจะต้องใช้เวลานะครับผมเคยอธิบายในไลฟ์ไปแล้วว่าโปเชติโน่หลายคนอาจจะไม่ชอบหรือหลายคนจะชอบก็แล้วแต่ ผมไม่ได้บังคับให้ใครไม่ชอบนะฮะแต่โปเชติโน่กำลังทำทีมเชลซีที่มีการเปลี่ยนแปลง squad จากซีซั่นที่แล้วเกินครึ่งทีม ยอเยเปโตรวิชโรเบิร์ตซานเชสมาใหม่ขวาริสเจมเจ็บใช้มาโลกุสโตมาใหม่เตโกซิลวาต้องยืนคู่กับดีซาซี่หรือเบเดชิลซึ่งก็มาใหม่แบ็กซ้ายเลวายโควิลก็เพิ่งกลับมาจากยืมตัวจากไบรตันนะฮะไกเซโดเพิ่งย้ายมาใหม่เอนโซก็ยังเป็นดาวรุ่งแนวรุกนิโคลัสแจ็กสันก็เพิ่งย้ายมานะฮะจะมีแค่มิเคโลมูดริกที่ยังปรับตัวไม่ได้ซึ่งมันก็ควรปรับตัวได้แล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวอื่นเนี่ยคุณสังเกตได้ว่า11ตัวจริงของเชลซีเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย มันแทบจะคนละพลิกโฉมเลยขณะเดียวกันโปเชติโน่ก็พยายามทำให้ทีมเวิร์กดีขึ้น เรื่องทีมเวิร์กเป็นเรื่องหนึ่งครับที่อาจจะต้องใช้เวลาแต่เรื่องที่สามารถทำได้เลยก็คือการเล่นให้มี passion ในหลายๆเกมเนี่ยเชลซีเล่นได้ดีฮะเกมใหญ่กับแมนซิตี้เกมใหญ่กับอาร์เซนอลเล่นได้นะฮะแต่ว่าหลายเกมอย่างนัดล่าสุดเจอลูตันก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ว่าก็มีช่วงที่แผ่วหรือบางเกมที่ดูแล้วเล่นไม่ค่อยมีลูกฮึดเท่าไหร่เกมกับวูฟแฮมตันก็ดูอ่อนแรงเล่นแล้ว คือฝั่งตรงข้ามดูมีพลังฮึดมากกว่าถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะหรือเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงตอนลูตันเล่นในบ้าน ตอนที่เจอกับแมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยแหละเราต้องเล่นในลักษณะแบบนั้นครับ passion ตรงนั้นเราหายไปนานมากหรือแทบจะนับเกมได้เลยว่า10กว่าเกมเนี่ยเรามีแค่เกมเดียวหรือ2เกมเท่านั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่นดีกับทีมใหญ่ครับทีมไหนก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ ผมเลยมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เลยแล้วก็ ผมมองว่า โปเชติโน่ต้องพยายามเก็บชัยชนะต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามปลุก passion ของนักเตะให้ขึ้นมาให้เล่นและมีความรู้สึกว่าคุณเล่นให้กับสโมสรเชลซีนะฮะนี่คือสิ่งที่โค้ชทำได้นะก่อนหน้านี้คุณกินบาร์บีคิวอะไรก็ตามนะอันนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ในทีมที่มันดีขึ้นก็จริงแต่สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือการทำให้ทีมเล่นแบบมี passion เล่นแล้วรู้สึกว่ามีตราสโมสรเชลซีอยู่ที่หน้าอกนะครับอ่ะนี่คือ3สิ่งครับที่ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็พยายามเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดจริงๆเนี่ยอยากจะพูดไปถึง5สิ่งด้วยซ้ำแต่ว่าเวลามันคงจะนานเดี๋ยวถ้ามีก็คงอาจจะเป็น EP ต่อไปแต่ว่า3สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนๆที่ชมคลิปอยู่เนี่ยมีความเห็นว่าอย่างไรเห็นด้วยไหมหรือว่าอยากจะมีเรื่องไหนที่เพิ่มเติมอยากให้เกิดขึ้นในปี 2024 ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ